ขี้ผึ้งไทย นี้เรากำลังเข้าไปด้านในนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน หมด 160 บาท
สามารถถ่ายรูปได้ในห้องยกเว้นห้องพระมหากษัตริย์ จะงดการถ่ายรูปด้วยกล้องตนเองนะคะ ได้แต่แค่อย่าสัมผัส
คำแนะนำของพี่พนักงานที่นี่บอกว่าถ่ายคลิปได้แต่ห้ามสัมผัสหุ่น จะบอกว่าหุ่นขี้ผึ้งที่นี่ทำเหมือนจริงมากเหมือนคนจริงๆ 100%
ความรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว
ตอนนี้เราอยู่ในห้องหุ่นขี้ผึ้งไทย รู้สึกแบบ เหมือนเขามีชีวิตเนาะ
ความรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว
เหมือนจริงมาก
และนี่เป็นอีกหนึ่งห้องที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งพระเกจิชื่อดัง ส่วนตัวเราไม่มีความรู้เรื่องพระเกจิชื่อดังเลย หากใครอยากรู้ก็สามารถมาอ่านชื่อหรือประวัติตรงฝาผนังได้ เพราะที่นี่เขาติดรูปและแปะชื่อไว้ฝาผนัง หากใครต้องการอยากรู้ก็สามารถมาอ่านประวัติได้ที่ฝาผนังตรงนี้ได้เลย ภายในห้องนี้เป็นงานฝีมือเป็นการจำลองพุทธศิลป์ที่ประณีตความงดงามเสมือนจริง แล้วราวกับมีชีวิตเหมือนจริงเลยแหละ
นี่เหมือนจริงมาก
เหมือนผิวคนจริง ๆ มากเลยนะ
เหมือนมาก
ในขณะที่เรากำลังถ่ายคลิปแล้วก็ขนลุกไปด้วยนะทุกคน เนื่องจากว่าหุ่นขี้ผึ้งในห้องนี้เปรียบเสมือนคนจริง ๆ มาก
นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หุ่นขี้ผึ้งพระเกจิเหมือนจริงมาก เหมือนแม้กระทั่งสีผิวเส้นผม ดู คือตอนนี้เราอยู่อะเหมือนเขามีชีวิตจริง ๆ เหมือนเราไม่ได้ยืนอยู่กับรูปปั้นหรือหุ่นตอนนี้ขนลุก ขนลุกแบบขนลุกจริง ๆ ทุกคนมันคืองานศิลปะที่ทำได้เหมือนมาก ถ้าเป็นฝีมือคนไทยนี่คือไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน ทั้งกระฝ้าจุดด่างดำหรือว่าแบบ ขี้แมลงวันก็เหมือน
หุ่นขี้ผึ้งพระพุทธรูปเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะทุกคน และที่สำคัญเป็นศิลปะของประเทศไทย สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาอันแรงกล้า และความสามารถของช่างฝีมือไทย ที่สร้างสรรค์ผลงานอันล้ำค่านี้ขึ้นมาให้ผู้คนได้ชื่นชมและสักการะมาจนถึงทุกวันนี้ การสร้างหุ่นขี้ผึ้งพระพุทธรูปมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่เริ่มเป็นที่แพร่หลายในประเทศไทยในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ โดยเฉพาะในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นี่เป็นอีกหนึ่งห้องที่ไม่สามารถเข้าไปถ่ายวิดีโอได้นะคะ แต่เราสามารถเข้าไปชื่นชมผลงานด้านในได้ และด้านในจะมีพี่พนักงานคอยบริการถ่ายรูปให้นะคะ แต่อาจจะมีค่าบริการถ่ายรูปในราคาหลักร้อยนะคะ ซึ่งไม่แพงเลย
ตรงนี้จะเป็น หลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตที่คนไทยรู้จักในนามสมเด็จโตหรือสมเด็จวัดระฆังท่านเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สร้างพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งเป็นอีกหนึ่งพระเครื่องที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูงที่สุดในประเทศไทย
ท่าน ซึ่ง
พระเกจิที่ดังในไทยนะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีองค์อะไรบ้าง
และตอนนี้เราสองคนอยู่ที่ห้องมืดที่มีแสงไฟเพียงลิบหรี่เท่านั้นจากหลอดไฟดวงเล็กๆที่ถูกจัดวางอย่างตั้งใจสะท้อนบนฝาผนังยิ่งทำให้บรรยากาศนั้นเงียบสงัดและขรึมขลังกลางห้องนั้นมีรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งพระเกจินั่งสงบอยู่บนแท่นบูชาหน้าของท่านถูกปั้นอย่างละเอียดเหมือนมีชีวิตจริงๆดวงตาแฝงความเมตตาและความศรัทธาผ้าจีวรถูกแต่งแต้มสีจนดูสมจริงราวกับเนื้อผ้าแท้ทุกคนเชื่อไหมว่าภายในห้องนี้มีแค่เราสองคนเท่านั้นบรรยากาศรอบๆทำให้รู้สึกถึงความวังเวงและขนลุกมากเพ่งยิ่งมองนะก็รู้สึกว่าพระเกจิกำลังสบตาพวกเราอยู่เป็นสายตาแห่งความเมตตาและมีความศรัทธาแม้จะขนลุกแต่รู้สึกเกรงขามแต่ภายในนั้นกลับเกิดความสงบอย่างประหลาดใจคล้ายได้รับการปกป้องคุ้มครองจากท่านในความมืดนั้นเลย
ส่อง เงา ตรง ใบหน้า ดวง เสื้อ คือ ยิ่ง แต่ คล้าย พระท่านกำลังนั่งปฏิบัติธรรม ใช่เหมือนออกธุดงค์ในป่าในถ้ำใช่ไหม อันนี้ก็จะเปรียบเสมือนปากถ้ำนะ คือทำเหมือนจริงมากกำลังเดินไปที่ห้อง สดุดีเสือป่าใช่ไหม
จะบอกว่าห้องนี้มีเรื่องเล่าจากปากต่อปากของนักท่องเที่ยวให้ฟังก็มีอยู่ว่ามีนักท่องเที่ยวบางคนตอนที่พวกเขาเดินเข้าไปในห้องนั้นแรกๆก็แค่รู้สึกวังเวงเหมือนสถานที่ปกติพอหยุดยืนมองหุ่นขี้ผึ้งนั้นกลับรู้สึกว่าหุ่นขยับได้เล็กน้อยบางครั้งก็เหมือนริมฝีปากไหววูบหรือดวงตาหลับลงและหลับขึ้นใหม่อีกครั้งทั้งๆที่เป็นหุ่นนิ่งๆหลายคนนะก็เล่าว่าถ้าไปช่วงเย็นใกล้ค่ำบรรยากาศจะขนลุกเป็นพิเศษเงาของหุ่นสะท้อนลงผนังดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆราวกับมีใครยืนอยู่ข้างหลังทั้งๆที่หันกลับไปก็ไม่มีใครอยู่สักคนบางคนนะถึงขั้นได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใกล้ๆหู
เรื่อง แต่ หลาย เพราะ แล้ว หรือ
บางครั้งก็ได้ยินเสียงพระเกจิห้องข้างๆเหมือนกำลังสวดมนต์อยู่แปลกไปกว่านั้นเลยมีผู้คนบอกว่าเมื่อเดินออกจากห้องแล้วกลับไปมองอีกครั้งเหมือนมีหุ่นขี้ผึ้งกำลังยิ้มเล็กๆให้คล้ายกับว่าข้ารู้สึกว่าเจ้ามาเยือนเชื่อไหมว่าคนที่เล่าอ่ะบอกว่าขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลยพวกเขาก็บอกนะว่าแต่ก็มีความรู้สึกปนๆอยู่ว่ามีความศรัทธาอย่างลึกซึ้งเป็นอย่างมาก
ยิ่ง คล้าย เชื่อ แต่ อันนี้คือโดยรอบ
เรียกว่าคนจริงๆเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องไหน
ห้องที่น่าจะ แสดงถึงวิถีชีวิตคนสมัยก่อนนะ
อืม
ว่าเขากินยาอะไร
จัดบ้านโซนแบบว่าสไตล์แบบ คนสมัยก่อนอะ
ดูดิ
เหมือนจริงมาก ถือบุหรี
นี่
่
ดูนี่นี่
เล่นอะไรนะเขาเรียกว่าหมากฮอตปะ
หมากรุก
หมากลุกลุกหมากลุก
นี่
เหมือนจริงมากทุกคน
ดูนี่ ดูลุงคนนี้นี่ ดูจากการแต่งตัวน่าจะเป็นเหมือนแบบ คนมีตังค์สมัยก่อนนะ
ใช่คนมีตังมีฐานะ
มีพระสมเด็จใส่สร้อยทอง มีแหวนทองด้วย แต่ดูท่านน่าจะ เป็นเหมือนพวกกำนันวะ กำนันผู้ใหญ่บ้าน
กำนันผู้ใหญ่บ้าน กับใครเนี่ย
ข้างๆนี้น่าจะเป็น ใครไม่รู้เป็น
ชาวบ้าน
ชาวบ้านที่มานั่งกับเขาหรือเปล่า
และภายในห้องนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนขอย้ำอีกทีว่างานศิลปะที่นี่ทำเหมือนจริงมากในห้องรอบๆถูกจัดวางของอย่างละเมียดละไม
ก่อน ภายใน
หลังจากที่เราได้ชื่นชมผลงานหุ่นขี้ผึ้งชั้นหนึ่งแล้วเราก็ไปต่อผลงานชั้นที่2กันบอกว่าที่นี่เขามีให้ดูทั้ง2ชั้นเลยนะทุกคน
หลัง จะ
เขาเรียกว่าไงเป็นวงดนตรีสมัยก่อนนะ วงดนตรีวง ละคร เป็นเหมือนเขาเรียกว่าละครเวทีป่ะ
จันเจ้า
คล้ายๆกับละครเวทีป่ะ
จันเจ้าขาไงบทละครของพานบรูน
พานบูรเหรอ
พานบรูน
พานบูรนี่เป็น ศิลปินร่วมสมัยป่ะ
ประมาณนั้น มันเป็นละครร้องคณะ นี่ ทุกคน
พานทอง
ศิลปินร่วมสมัยกับครูพานบูรนะ
พรานบูรณ์ บุญยงเกียรติคงแก้ว เป็นนักประพันธ์และนักแต่งเพลงที่มีชื่อเสียงของไทยผลงานที่มีชื่อเสียงของท่านมักเป็นเพลงและบทละครที่ร่วมกับนักประพันธ์ท่านอื่นๆพรานบูรณ์นั้นเป็นผู้แต่งทำนองเพลงจันเจ้าขาซึ่งขับร้องโดยบุษยาลังสี
โดย ซึ่ง
กำลังบรรเลงอะไรเนี่ย
เครื่องดนตรีนี้เรียกว่าไวโอลินที่กำลังถูกบรรเลงอยู่บนเวทีนั่นเองเครื่องดนตรีต่อมาที่ผู้ชายคนนี้กำลังถืออยู่คือแบนโดเนียน
และ
น่าจะเป็นมหาตมะคานธี
อ้าว
เป็นบิดาแห่งประชาชนอินเดียนะที่ รู้สึกว่าเขาจะ เกี่ยวกับ มนุษยธรรมปะนักมนุษยธรรมของคนอินเดียปะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ทุกคน
อ่า
โอเคไม่มีอะไรเมื่อกี้อาจจะไฟตกนิดหน่อยนะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าของตั้งแต่สมัยก่อนปะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมคะว่าเมื่อกี้มีอะไรเกิดขึ้นพวกเราสองคนกำลังพูดถึงประวัติของท่านนะคะ
ซึ่ง
แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด จากตอนแรกที่เดินมาไม่มีไฟตกเลย แต่พอเราพูดถึงท่านไฟก็ตกแบบแปลกๆ
คนนี้จะเป็น ประธานาธิบดีเป็นประธานาธิบดี ผู้ปลดปล่อยทาสของสหรัฐอเมริกาชื่ออับราฮัมลินคอล์นนะครับ เขาบอกว่าเป็นรัฐบุรุษของอังกฤษนะ ราชบุรุษอะ ต่อไป
ต่อไปนะทุกคนเราจะไปดูนิทรรศการการละเล่นของไทย
ของไทยนะครับ
เรามาดูด้านในกัน การละเล่นของไทยนะทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ทุกชาติทุกภาษาไม่ว่าจะอยู่วัยใดก็ตามมันจะมีการ ละเล่นทั้งของเด็กของผู้ใหญ่แต่ละวัยก็จะแตกต่างกันไปเนาะ
อืม
เราไปดูการละเล่นของไทยก็จะเป็น ไอ้จุก <laughs> ไอ้จุกที่เด็กสมัยก่อนเขาเด็กผู้ชายจะไว้ผมจุกสองข้างบางคนก็จะมีจุกเดียวส่วนบางคนก็จะมีสองจุกแบบนี้
ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราจะเห็น อะไรนะจำจีมะเขือเปาะแปะ
จำจริงครับว่าแปะส่วนนี้
อันนี้ก็จะเป็นการละเล่นของเด็กผู้หญิงนะทุกคน
อันนี้เหมือนเป็นการเขาเรียกจิบจิบอันนี้ปะ
เออ
จิบจิบเงี้ยเออมันเรียกว่าอะไรนะ
คล้ายๆจีบอะไรแมงมุมอะไรสักอย่างนะลืมแล้ว
เอออันนี้เป็นอะไรวะ ลีลีข้าวสารปะ
ลีลีข้าวสาร
ลีลีข้าวสาร
ก็จะ
นี่เป็นขี่ช้างชนเมือง
เป็นการละเล่นของเด็กสมัยก่อน
ขี่ช้างชนเมืองนะ
ใช่ อันนี้ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นการละเล่นของเด็กผู้ชาย
อันนี้เป็นการเล่นของคนวัยผู้ใหญ่ละ
อันนี้วัยผู้ใหญ่แล้วมาลาชนกัน
หัวล้านชนกัน หัวล้านชนกัน
เราไปดูห้องต่อไปกัน อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการพระ อภัยมณีของสุนทรภู่นะทุกคน
อืม
ว้าว เข้ามาตรงนี้ก็รู้สึกว่าหายใจเริ่มจะสะดวกแล้ว
ซึ่งนะปัจจุบันนะที่ถ่ายเนี่ยรู้สึกว่าจะมี เหมือนเป็นหนังของ ประเทศกัมพูชานะที่เหมือนจะ <laughs> ออกมาคล้ายๆกันเขาเหมือนเขาเอา ของสุนทรภู่ไปทำเป็นละครของเขาเลยนะ ของจื้อ
ขงจื๊อเป็นนักปราชญ์คนสำคัญของจีนในสมัยโบราณ คำสอนของท่านมีอิทธิพลอย่างมากต่อวัฒนธรรมและสังคม
การที่หนึ่งขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นระบบทาส ระบบทาสที่ว่าสามารถซื้อคนไปเพื่อไปเป็นทาสอยู่ในเรือนได้ไงแต่ว่า มันก็มีการกดขี่ข่มเหง ระหว่าง นายจ้างกับทาสจนมาในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย ท่านก็ส่ง ให้มีการเลิกทาส เลย ก็คือสมัยนั้นคือ ทาสนี่ต้องแบบว่า ต้องแบบคือรห้าเนี่ยมีบุญคุณ กับ
ผู้คนเหล่านี้
กับผู้คนเหล่านี้มากนะเพราะว่ามองเห็นความเป็นมนุษย์ของ หลายๆคนที่เป็นทาสซึ่งสมัยนั้นอ่ะคือมองทาสคนหนึ่งเป็นเหมือนแบบ เป็นสิ่งของอะจะทำยังไงก็ได้ไงคือแบบซื้อมาแล้วอ่ะเราก็จะทำยังไงก็ได้ไงซึ่งร5ท่านก็ทรงเห็นในส่วนนี้ก็เลยประกาศเลิกทาส
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนในครัวปะ ในครัวก็จะมีการจักสานนี่
จักสานเนี่ย
อันนี้จะเป็นการทำกับข้าวด้วยหม้อ คุณยายกำลังทำกับข้าวด้วยหม้อดินนี่ แล้วส่วนคุณตาคุณยายทั้งหลาย อันนี้ก็น่าจะกำลังตำข้าวปะทุกคน ส่วนลุงคนนู้นก็น่าจะกำลัง เลี้ยงไก่ไก่ชนอะไรเงี้ยหรือเปล่า มีการจักสาน นี่คือเป็นการ แสดงถึงวัฒนธรรม
และห้องต่อไปเป็นการจำลองฉากหุ่นขี้ผึ้งที่แสดงการละเล่นพื้นบ้านของไทย ที่เรียกว่าการละเล่นหวยกอขอ ซึ่งการละเล่นหวยกอขอนั้นเป็นการพนันชนิดหนึ่งที่นิยมในสมัยก่อน โดยผู้เล่นจะมาล้อมวงแล้วทายว่าหวยจะออกอักษรใด ดูสิทุกคนหุ่นขี้ผึ้งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเหมือนจริงไหม นี่ว่าเหมือนจริงมากๆเลยนะ ถ้าเกิดไม่ได้คิดอะไรอะเหมือนมีผู้คนจริง ๆ ที่กำลังล้อมวงเล่นหวยกันอยู่
อันนี้คือการประกาศเลิกทาสนะทุกคน แต่ ในประวัติคร่าวๆตรงนี้เขาบอกว่าทาสในประเทศไทยเนี่ยจะเริ่มต้นมีตั้งแต่สมัยไหนก็คือไม่ปรากฏแน่ชัด แต่ว่าที่ปรากฏแน่ชัดคือลายลักษณ์อักษรนะมีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ก็คือรับอิทธิพลมาจากสถาบันทาสของฮินดูสมัยโบราณนั่นเอง โอ้โหทุกคนอันนี้คือ โดนอะไรนะเนี่ยโดนเฆี่ยน
การเฆี่ยนตีหรือที่เรียกว่าเฆี่ยนเป็นหนึ่งในวิธีการที่ลงโทษทาสนะคะทุกคนในเงินสามารถทำได้หากทาสกระทำความผิดอาทิเช่น เกียจคร้านหนีงานหรือขโมยของ โดยการลงโทษของทาสนั้นด้วยการเฆี่ยนตีจะใช้เครื่องมืออย่างหวายเป็นหลักบอกไว้ว่าทาสนั้นก็มีกฎหมายคุ้มครองนะคะ ในสมัยก่อนแม้ว่านายทาสจะมีสิทธิ์ลงโทษทาสได้ ก็มีกฎหมายระบุไว้ว่าห้ามลงโทษจนถึงแก่ความตาย หากนายทาสทำร้ายทาสจนเสียชีวิตนายทาสจะมีความผิดและอาจได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยแต่ยังไงก็ตามแต่ก็ยังมีวิธีการหลุดพ้นจากการเป็นทาสสมัยก่อนนั้นนะทาสสามารถหลุดพ้นจากสถานะได้หลายวิธีเลยอาทิเช่น การหาเงินมาไถ่ถอนตัว การบวชเป็นสงฆ์โดยได้รับความยินยอมจากนายทาสหรือการแจ้งความผิดของนายทาสต่อทางการพบว่านายทาสกระทำผิดที่ร้ายแรง
อันนี้ไม่แน่ใจว่า จะเป็นการลงโทษหรือเปล่า แต่ว่าที่แน่ๆน่าจะไม่ใช่ของประเทศไทย อันนี้น่าจะเป็นแถบแอฟริกา
อเมริกันเหรอ
คือจะบอกว่าทาสอะไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยเรา
แอฟริกา
แต่ต่างประเทศก็มีเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาโซ่มาแบบ
ไม่ใช่มันเป็นการแบบเกณฑ์ทาสไงเกณฑ์ทาสไปใช้งาน
เกียนทาส น่าจะเป็นพวกทาสที่เขาไม่ได้เต็มใจมาทำงานนะแต่ว่าน่าจะเป็นภาวะจำยอมมากกว่า
เนี่ยส่วนใหญ่จะมาจาก เซเนกัลป่ะ เซเนกัลฟูตาจารอนเออแถบแอฟริกาแล้วเขาก็แบบ
มันเป็นแถบแอฟริกา มันเป็นแปซิฟิก
เคลื่อนย้ายทาสไปนู่นอะไปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้อย่างเงี้ย
ไปทุกที่ที่เป็นยุโรปอะ
อืมเพื่อไปใช้งานใช้แรงงาน
ตรงนี้ก็หมดแหละ ทุกคนคร่าวๆบนชั้น2ก็จะมีประมาณนี้
ที่พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งไทยเขามีของขายด้วยนะทุกคน ถ้าใครแวะเวียนมาเที่ยวก็สามารถมาอุดหนุนพวกพี่ๆเขาได้นะ ราคาสินค้าหลักสิบหลักร้อยถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ก็มาได้เลย
หรือ โหบรรยากาศดีมาก มีเรือปั่นด้วย ปั่นเป็ด ตรงนี้ให้อาหารปลาได้นะ แต่ว่าน่าจะปั่นวนอยู่แถวนี้ <laughs> เพราะว่าสระอาจจะ บริเวณจำกัดนิดนึง อันนี้น่าจะทางขึ้นทางลง
มันวนอยู่ในอ่าง
ปั่นวนในอ่าง ทุกคน รอบๆ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดี โซนนี้ก็น่าจะเดินวนไปตรงนู้นได้ปะ
อืมไม่รู้ว่าไปดูไปดู
เจอวันนี้เป็นยังไง สนุกปะ
สนุก ไม่ได้มากี่ปีละ20 ปีแล้วมั้ง
แตกต่างจากเดิมไหม
ก็ แตกต่างตรงที่คนมันน้อยลง
เออ เมื่อก่อนคนเยอะใช่ปะ
เพราะเมื่อก่อนคนเยอะเมื่อก่อนมากับโรงเรียนด้วย มาทัศนศึกษาไง เออแล้วเดี๋ยวนี้มัน เงียบ
ราคาบัตรคนไทยเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีคนมา
ต่างชาติเท่าไหร่
รู้แต่คนไทย80
ต่างชาติ
ต่างชาติไม่รู้ไม่ได้ถาม
น่าจะ 150หรือ130อะเมื่อกี้เห็น
เออต่างชาติน่าจะ100 กว่าบาท
อืม
แต่มันก็ไม่เยอะหรอกถ้าเกิดว่าไปดูข้างในนะข้างในมันก็มีอะไรให้ดูแบบเออมันเหมือนจริงอ่ะ
เทียบกับงานศิลปะ
เป็นงานฝีมือ
อืม
ใช่มันคุ้มอ่ะ
อืม
ลองมาดูไป
ค่ะ
เจอกันเจอกันคลิปหน้าวันนี้ก็ไปละสวัสดีครับ